สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับกสิพาพี่น้องนะครับ มาพูดถึง มันสำปะหลังสายพันธุ์แปดเก้านะครับสายพันธุ์แปดเก้า ปลูกแบบใดปลูกจังใดนะครับปลูกจักเดือน บำรุงดินแบบใด ให้ได้นะครับผลผลิตไร่ละสิบสองตัน นะครับผม ตัวนี้นะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ ทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลดี นะครับได้ผลจริงๆว่าปลูกจักเดือนนะครับ หัวมันจังสิใหญ่ จังสิเก็บผลผลิตให้ได้ไร่ละสิบสองตันนะครับผม อันดับแรกนะครับพี่น้องอันดับแรก ก็คือเบิ่งเบิ่งดินเฮาซะก่อนว่าดินเนี่ย นะครับ มีธาตุอาหารเพียงพอสำหรับ มันสำปะหลังบ่ คำว่าอาหารเพียงพอเนี่ยก็หมายความว่าปุ๋ยในดินของเฮาน่ะมีหลายส่ำใดครับพี่น้องพอจะเลี้ยง ต้นมันเฮานี่ไปได้จนครบสิบสองเดือน จนกว่าเฮาจะถอนออกได้นี่นะครับให้มีธาตุอาหารกินไปเรื่อยๆนะครับเฮาต้องบำรุงดินนะครับ บำรุงดิน เพิ่มเติม ธาตุอาหารที่ขาดที่ขาดหายไป นะครับบางคนปลูกมันมานี่นะครับ บางคนปลูกมัน มานี่เป็นหลายสิบปี ใส่แต่ปุ๋ยเคมี นะครับหรือว่าบ่เคยบำรุงจักเทียนะครับปีใดไถปลูกแล้วก็เอาปุ๋ยมาหยอดมาใส่นะครับ เป็นปุ๋ยสูตรนะครับบ่ว่าจะเป็นสูตรนั่นสูตรนี่นะครับข้อดีข้อเสียของการปลูก มันสำปะหลังนี่ หรือว่าการใส่ปุ๋ยนี่บางคนยังบ่ฮู้จักเด้ ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้าหรือว่าสูตรเสมอเนี่ย ดินมันจะเป็นแบบใด ผลผลิตของเฮาก็ได้อยู่แต่ว่านะครับ สารตกค้างนะครับหรือว่าตกค้างในดินนี่มันจะเฮ็ดให้ดินเฮานี่ เสื่อมโทรม นะครับหลายๆอย่างหลายๆตัวแต่ว่ามื้อนี้ ที่มาพา มาแนะนำ วิธีการปลูกมันสายพันธุ์แปดเก้า นะครับเอกลักษณ์ของเพิ่นก็คือนะครับ ดก ยาว ใหญ่ เปอร์เซ็นต์แป้งสูง แล้วก็อัตราต่อไร่สูงคือกัน วิธีการนะครับอัตราต่อไร่สูงก็คือสิบสองตันต่อไร่ ได้จริงๆครับพี่น้อง แล้วให้พี่น้องนะครับ ที่พี่น้องเคยปลูกหรือว่ากำลังจะปลูกหรือว่าปลูกแล้วนะครับ ผลผลิตของเฮาเนี่ยเต็มที่ได้บ่เกินสี่ห้าตันนะครับให้ฟังเบิ่งคลิปนี้นะครับพี่น้องเด้ออย่าฝ่าวลี่หนีนะครับผม แต่ว่าวิธีนี้นี่นะครับผม เฮาต้องวางระบบน้ำหยดด้วยนะครับแต่ว่าผู้ใดมีระบบน้ำหยดอยู่แล้วนะครับให้ฟังครับ นะครับผมเป็น อ่าเป็นการดีนะครับ อ่าเฮาบ่ได้ลงทุนอีกการวางระบบน้ำหยดนี่ การลงทุนของเฮานี่ ก็ถือว่าสูงอยู่ครับพี่น้อง สูงแต่ระยะแรกนะครับแต่ว่าถ้าได้เฮ็ดไปแล้วนะครับมันก็เป็นผลดีกับเฮาเนาะ นะครับแต่ว่าบางท่านนะ อ่าเพิ่นก็เฮ็ดอยู่แล้วนะครับเพิ่นก็มีอยู่แล้วนะครับ มีทุนมีหยังเพิ่นเฮ็ดมาหลายปีแล้วแต่ว่าอ่ายังบ่เข้าใจวิธีการจะบำรุงดูแลรักษาเฮ็ดจังไดเฮามีระบบน้ำหยดแล้วเฮาจึงจะได้ผลผลิตสูงๆไร่ละสิบกว่าตันขึ้นไปนะครับวิธีนี้นะครับได้ไร่ละสิบสองตันครับพี่น้อง นะครับสายพันธุ์แปดเก้านะครับ เบิ่งดินเฮาก่อนครับพี่น้องทุกสองปีเฮาต้อง อ่าบำรุงดินปรับปรุงดินนะครับอ่าเพิ่มธาตุอาหารในดินให้มันสำปะหลังเฮานะครับวิธีการแรกนะครับ อ่า บำรุงด้วยนะครับ อ่ามูลสัตว์นะครับปุ๋ยคอกนะครับบ่ว่าจะเป็นขี้งัวขี้ควายนะครับบ่ว่าจะเป็นขี้ไก่ขี้หมูนะครับสามารถเอามาบำรุงดินได้นะครับเพื่อเพิ่มธาตุอาหารนะครับเพิ่มธาตุค่า พี เอช ในดินนะครับแล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือโดโลไมต์ นะครับ โดโลไมต์ ปูนขาวนะครับ หรือใส่ปูนขาวก็ได้นะครับมาหว่าน นะครับปรับสภาพดิน เอาน้ำปูอ่าเขาเรียกมาสักอย่างหนึ่งบางคนก็มี มูลสัตว์ก็คือ ขี้งัวขี้ควายเนี่ยแหละนะครับเอาขนลงมาใส่นะครับมาใส่มาหยายยายนะครับ แล้วก็หว่าน โดโลไมต์หรือปูนขาวนะครับทับไปนะครับแล้วก็ไถพ่วนนะครับไถผานสาม นะครับ ขั้นตอนจะเฮ็ดให้ ได้ผลผลิตสิบสองตันหรือว่าสิบกว่าตันขึ้นไปนี่ต่อไร่นี่ นะครับผมพี่น้องต้องฟังให้ดีนะครับไถผานสามไถให้ลึกนะครับเปิดนาดินให้ลึกนะครับ เพื่อนะครับ ให้นาดินมันหลวม นะครับผมให้นาดินมันหลวมให้หัวมันเฮาช่อนใช้ไปเด็ก ลึกเด็กไกลนะครับ อันดับแรก ถ้าว่านแล้วนะครับว่านปุ๋ยแล้วว่านโดโลไมต์หรือปูนขาวแล้วนะครับพี่น้องก็ ไถพ่วนไว้นะครับแล้วก็ มาไถผานสี่ผานห้า เพื่อตีดินนะครับ ตีดินให้แตกแล้วก็จะยกล่อง ระยะการปลูกครับพี่น้องบ้านเนี่ย ระยะการปลูก <coughs> ความห่างนะครับ ของท่อนมันนี่ แปดสิบ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยหรือว่าหนึ่งเมตรนะครับผม อย่าให้ต่ำกว่านี้ อย่าให้ต่ำกว่านี้เพราะว่าหัวมันเนี่ย ถ้าเราปลูกทีหลายนะครับหัวมันจะชนกันนะครับจะเฮ็ดให้หัวมันนี่หัวน้อยหัวดกก็จริงแต่หัวน้อยการขยายหัวบ่ดีเพราะว่ามันหนาแน่นเกินไป นะครับ มันหนาแน่นเกินไป อยู่ประมาณนี้ครับ ระยะห่างของร่องนะครับประมาณเมตรยี่สิบ หรือมากกว่านั้นนิดหน่อยนะครับประมาณนี้ให้ ร่องเป็นห่างจากกันหน่อยนึงนะครับผม แล้วก็วางระบบน้ำหยด ระว่างระบบน้ำหยด วางระบบน้ำหยดนี่ดีอย่างหนึ่งก็คือ ดินเฮาสิมีความชื้นอยู่ตลอดนะครับหลังจากอ่า เบิดฤดูฝนไปแล้วหรือฝนถิ่มช่วงนะครับเฮาก็ยังสามารถเปิดได้นะครับ อ่า เปิดระบบน้ำหยดได้แล้วก็สามารถใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยน้ำลงไปพร้อมกันกับ อ่า ลงไปพร้อมกันกับ น้ำที่ปล่อยไปได้ นะครับผมน้ำที่ปล่อยไปได้ อันนี้พูดถึงสายพันธุ์แปดเก้าเลยครับพี่น้อง ได้ไร่ละ สิบสองตันนะครับทดสอบทดลองมาแล้วนะครับผ่านการทดสอบมาแล้วนะครับ การฉีดปุ๋ยก็ให้ปุ๋ยไปปกติธรรมดาระยะแรกนะครับระยะแรกก็ให้ไนโตรเจนนะครับไนโตรเจน บำรุงต้นบำรุงใบ นะครับผม เทคนิคง่ายๆบาดนี้อยากให้เพิ่นตั้งโตได้เร็วอยากให้หัวเพิ่นอ่าดก ฉีด นะครับ ฉีดน้ำยาเร่งรากนะครับ หลังจากปลูกไปหนึ่งสัปดาห์ให้รากเพิ่นแตกนี่คือเทคนิคครับพี่น้อง ผสมละลายน้ำใส่ถังฉีดนะครับ ยางฉีดเลยนะครับ ตามลำมันที่เขาเสียบไปนะครับ แล้วก็เพราะว่ามันเพื่อเพิ่มนะครับประสิทธิภาพนะครับให้เพิ่นแตกรากออกได้เร็วตั้งตัวได้เร็วนี่คือเทคนิคหลังจากปลูกไปแล้วหนึ่งสัปดาห์ครับพี่น้อง แล้วหลังจากเสียบแล้วนะครับให้พี่น้องฉีดยาคุมหญ้าทันทีนะครับเพื่อคุมหญ้าบ่ให้หญ้าขึ้นมารบกวน นะครับฟังดีๆนะครับคุมหญ้าฉีดยาคุมหญ้าด้วยหลังจากปลูกนะครับ เขาเฮ็ดสูตรนี่ก็คืออยากให้ได้ผลผลิตสูงๆนะครับผมจะอธิบายอย่างละเอียดนะครับผมการปลูกมันสำปะหลังเนี่ยมันจะอยู่กับเดือนน้ำได้พี่น้อง นะครับอยู่กับเดือนน้ำเด้ อันนี้สิบสองเดือนเต็มครับพี่น้องสิบสองถึงสิบสามเดือน ได้ผลผลิตไร่ละสิบสองตันนะครับแต่ว่าเขาต้องบำรุงดินอันดับแรกสำคัญที่สุดบำรุงดินนะครับหลักกะหลังจากเสียบไปแล้วดูแลรักษาหนึ่งเดือนผ่านไปนะครับพี่น้องนะครับ ให้เป็นในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดหรือว่าละลายน้ำปล่อยลงมาใส่ก็ได้ถ้าช่วงหน้าแล้งนะครับ แต่ว่าในช่วงที่ ช่วงหน้าฝนต้นฝนที่เขาปลูกนะครับ ใส่ไนโตรเจนสูงก็คือ สี่สิบหกจุดศูนย์ หยอดนะครับพี่น้อง เร่งต้นเร่งใบก่อนโตจุดที่สำคัญที่สุดเร่งต้นเร่งใบนะครับหยอดตามโคนเงาโคนต้น ฉีละลายง่ายเห็นผลเร็วแล้วก็ซึมลงไปได้ดีนะครับผมเพราะว่ามีน้ำมีความชื้น นะครับพืชเขาสามารถดึงดูดไปกินได้ ง่าย แล้วก็ฉีดทั้งใบกระตุ้นนะครับ เฮ็ดจังไดให้ต้นงามต้นใหญ่ถ้าต้นเพิ่นใหญ่เงาใหญ่ ก็เฮ็ดให้หัวมัน ใหญ่ ดก ตามไปด้วย นะครับ เขาจะเน้นตัวหน้าหลายกว่าหลักกะตัวกลางบ่ค่อยสำคัญปานใดแต่ว่ากะสำคัญอยู่นะครับขอให้มีนะครับอย่าให้สูงเกินไป นะครับช่วงระยะแรก อ่ะคือ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับจังสี่ก็ใส่ได้นะครับแต่ว่าก็ขอให้นะครับขอให้หอยมีน้ำนะครับผม ช่วงที่มันบ่ทันได้สำคัญกะอย่าเน้นตัวสูงเกินไปนะครับตัวเลขนะครับส่วนใหญ่นี่จะเป็น สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ เร่งต้นเร่งใบนะครับในช่วงแรกให้เพิ่นตั้งตัวได้เร็วให้เพิ่นงาม นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปุ๋ยน้ำฉีดนะครับปุ๋ยเขียว ก็ให้เป็นสูตร อ่าตัวหน้าสูง ตัวกลางตัวหลังให้ต่ำไว้นะครับ มันฉีดได้เบิดนะครับ แต่ว่า แต่ว่าในช่วงที่สำคัญที่สุดก็คือไนโตรเจนนะครับขอให้เป็นไนโตรเจนสูงอย่าให้สูงเกินไปหลายนะครับอย่าให้สูงแห้ง อย่าให้สูงแบบเสมอกันเลย นะครับไนโตรเจนสูงเนี่ยก็คือถ้าสิเป็นไนโตรเจนสูงก็คือใส่ยูเรียไปเลยหยอดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นปุ๋ยอ่อนๆเฮานี่อย่าสิฟ้าวมาใส่ในช่วงแรก อ่ายี่สิบยี่สิบยี่สิบจังซี่มันใส่ได้เบิดนั่นแหละครับพี่น้องแต่ว่านะครับแต่ว่า อ่าตัวที่บ่ทันได้สำคัญที่สุดเพราะว่าเดือนแรกนี่อย่าฟ้าวแปว อ่า ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมสูงเกินไปให้ใส่ไนโตรเจนนะครับ ก็คือยี่สิบห้าห้าห้านี่คือผมตัดอ่าผมเฮ็ดทดสอบทดลองให้เป็นหยังผมจังว่าอยากให้ใส่สูตรนี้ เพราะว่าตัวกลางกับตัวหลังเนี่ยยังต่ำนะครับในช่วงแรกเพิ่นก็มีอยู่เด้บ่ได้ถิ่มเด้นะครับพี่น้องบ่ได้ถิ่ม แต่เพิ่นก็มีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าต่ำแต่ว่าเฮาเน้นตัวหน้าเอาไปฉีดปุ๊บเนี่ยบ่เกิน สองสาม มือเขียวปึ๊ดนะครับแท่งยอดดีนะครับตัวนี้ใส่ได้ผลดีผมก็เลย ทดสอบทดลองเบิ่งแล้วก็นำมาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับแล้วปลูกไปเรื่อยๆครับพี่น้องช่วง อายุสาม สามเดือนครึ่งนี่พี่น้องใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับระเบิดหัวได้เลยนะครับหยอดตามโคนเงา ก็ให้น้ำไปเรื่อยๆการปล่อยน้ำให้น้ำมันก็ขึ้นอยู่กับ ฝนฟ้าอากาศหรือในช่วงที่บ่มีฝนนะครับเราก็สามารถปล่อยได้ปล่อยน้ำปุ๋ยได้นะครับการฉีดระเบิดหัวมันกับปกติธรรมดาที่ผมแนะนำไปนะครับแต่ว่านะครับสัดส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ประมาณ การถอนนี่ ประมาณสิบสองเดือนเต็มนะครับ สิบสองถึงสิบสามเดือนนะครับ เฮ็ดให้ผลผลิตเท่าใดไร่ละนะครับ สิบสองตัน ทดสอบทดลองมาแล้วเฮ็ดคือวิธีผมบอกได้ครับเด้อนะครับผู้ใดอยากได้ผลผลิตสูงๆนี่ก็คือวิธีการนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเขามาฟังก็ศึกษาเบิงบางคนปลูกบ่เคยได้ไร่ละหกตันเจ็ดตันจักเทียคือได้หลายแต่ไร่ละสิบสองตันให้ฟังให้เข้าใจบ่แม่นว่าสิหยอดปุ๋ยเทียเดียวได้ไร่ละสิบสองตัน ปุ๋ยบ่เคยหว่านรองพื้นจักเทียปุ๋ยบ่เคยอ่าบ่เคยบำรุงดินจักเทีย มันก็บ่ได้เด้พี่น้องนะครับเฮ็ดจังไดเพิ่นจังสิได้อย่าฟ้าวแย่งลองเบิ่ง มูลสัตว์ขี้งัวขี้ควายเฮาอยู่ในคอกนั่นเต็มบ่เคยใส่จักเที่ยจะเอาไปใส่เฮ็ดหยัง บ่แม่นนะครับเฮาต้องใส่ อ่าเพื่อเพิ่มธาตุอาหารนะครับแล้วก็ใส่โดโลไมต์ปรับสภาพดินปลดปล่อยธาตุอาหารบางตัวที่พืชเฮาบ่สามารถสิดึงออกมากินได้แต่ว่าตัวนี้เป็นสื่อกลางนะครับเอามาหว่านนะครับเพิ่มธาตุอาหารเพิ่มแคลเซียมเพิ่ม ธาตุเหล็กสังกะสีทองแดงนะครับหลายๆตัวที่มีใน โดโลไมต์ หรือว่าปูนขาวนะครับ เราต้องเพิ่มเติมลงไปนะครับในดินของเรานะครับ เพราะว่าเราปลูกมาหลายปีเราบ่ได้บำรุงจักเทื่อเฮ็ดคือผมเว้าเด้อพี่น้องบางคนเอาไปหว่านเอาแต่โดโลไมต์กับปูนขาวไปหว่านปรับสภาพดินนะครับเคยได้ไร่ละสี่ตันยังเพิ่มเป็นห้าตันหกตันครับพี่น้องเพราะว่าเราต้องปรับสภาพดินเพิ่มธาตุอาหารในดินครับ ครับผมคลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ